ค่ะไม่ผิดหวังเลยนะคะที่เลือกมาร้อยไหมที่ ATITA CLINIC ค่ะ จะร้อยไหมต้อง ATITA CLINIC เท่านั้นค่ะ ค่ะวันนี้มาร้อยไหมที่คลินิกหมอนุ่นนะคะ ที่ ATITA CLINIC ค่ะ ก็มีความมั่นใจค่ะที่จะมาทำที่นี่นะคะกับหมอนุ่นค่ะ เพราะว่าดูจากรีวิวแล้วก็เห็นว่าได้ผลดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ
หมอจะดึงช่วงร่องแก้ม ใต้ตา ตรงจุดนี้
อือฮึ
แล้วก็มุมปาก เราจะแก้ปัญหาแก้มตอบด้วยทำให้มันดู smooth ขึ้นโดยการลดขนาดของโหนกแก้มด้านบน
อะฮะ อะฮะ
แล้วก็ยุบขนาดของกรอบหน้าด้านล่าง เพื่อให้หน้าน้อง smooth ขึ้น
อะฮะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เรายกใบหน้าเสร็จทันที ข้างนี้คือข้างที่หมอทำเสร็จแล้ว เทียบกับข้างที่หมอยังไม่ได้ทำจะเห็นว่าหน้าเนี่ยพวงแก้มยกขึ้น โหนกแก้มไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะคะ กรอบหน้าจะเห็นว่าหน้าเรียวเล็กขึ้น องศาของพวงหน้าพวงแก้มดูยกกระชับเข้ารูปมากขึ้นด้วย และที่สำคัญนะคะ มันทำให้ริ้วรอยร่องลึกต่างๆ ตื้นขึ้นทั้งหมดค่ะ
ค่ะไม่ผิดหวังเลยนะคะที่เลือกมาร้อยไหมที่ ATITA CLINIC ค่ะ จะร้อยไหมต้อง ATITA CLINIC เท่านั้นค่ะ ก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ ออกมาได้ดีมากเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็มาร้อยไหมที่ ATITA CLINIC กับหมอนุ่นนะคะ